สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะเป็นการสอนวิธีการติดตั้งไดรเวอร์รุ่น ที พี สามสามศูนย์ศูนย์ ทู นะคะ ขั้นตอนแรกให้เราคลิกขวาที่ไฟล์ค่ะ แล้วแตกไฟล์ที่ตรงนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราจะได้เป็นไฟล์นี้ขึ้นมาค่ะ ให้ลูกค้าทำการดับเบิลคลิกเข้าไปนะคะ ขั้นตอนนี้ให้เรากด next ค่ะ ตรงนี้ให้เราเลือกระบบปฏิบัติการที่เราใช้อยู่นะคะ ตรงนี้จะเลือกเป็น Windows สิบ ค่ะ แล้วกด Install ได้เลยค่ะ ตรงนี้ให้เราเลือกโมเดลที่เราจะติดตั้งลงไปนะคะ เป็น ที พี สามสาม เอ็กซ์ เอ็กซ์ Series ค่ะ แล้วกด Next ได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้ให้เราเลือกพอร์ต ยู เอส บี ที่เสียบกับเครื่องปริ้นเข้ากับ พี ซี หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกด Install ได้เลยค่ะ